สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับคุณครูลิลลี่อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมาตราตัวสะกดกันค่ะ นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะว่า ในภาษาไทยนั้นเรามีมาตราตัวสะกดกี่แม่กันคะ ถ้ายังจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนเข้าใจมาตราตัวสะกดแม่กอกา แม่กง และแม่กน นักเรียนแยกคำในมาตราตัวสะกดได้ นักเรียนอ่านและเขียนคำในมาตราตัวสะกดแม่กอกา แม่กง และแม่กนได้
น้องๆยังจำได้ไหมครับว่า มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่มาตรา เก่งมากครับ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด 9 มาตราด้วยกัน คือ มาตราแม่กอกา มาตราแม่กง มาตราแม่กล มาตราแม่เกย มาตราแม่เกลมาตราแม่กม มาตราแม่กด มาตราแม่กบ และมาตราแม่กก แต่ในคาบเรียนนี้เราจะมาทบทวนกันทั้งหมด 6 มาตราด้วยกัน คือ มาตราแม่กอกา มาตราแม่กง มาตราแม่กล มาตราแม่เกย มาตราแม่เกลและมาตราแม่กลมครับ เริ่มจากมาตราแม่กอกา คำในมาตรานี้จะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด เช่น ชัยโย ปูแสม ขา มาตราแม่กง เป็นคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด เช่น ปิงปอง แมงป่อง ร้องเพลง มาตราแม่กล คำที่อยู่ในมาตรานี้จะเป็นคำที่มีนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุลาเป็นตัวสะกด เช่น เพื่อน วันเพ็ญ บุญคุณ การงาน บันดาล วาน
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่รับชมคลิปวิดีโอที่คุณครูนำมาฝากแล้ว รู้แล้วเนาะว่ามาตราตัวสะกดของไทยเรานั้นมี 9 แม่ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราเรียนรู้กันก่อน 3 แม่ได้แก่แม่กอกา แม่กง และแม่กลค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
รู้จักกับมาตราแม่กอกา แม่กง และแม่กลแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ โดยการให้น้องๆนำคำไปวางลงในถาดตามมาตราตัวสะกดให้ถูกต้อง คำในมาตราแม่กอกา เช่น ชัยโย ปูแสม ขา คำในมาตราแม่กง เช่น ปิงปอง แมงป่อง ร้องเพลง คำในมาตราแม่กน เช่น วาน บุญคุณ การงาน วันเพ็ญ
หลังจากที่ชมคลิปวิดีโอแบบฝึกหัดไปแล้ว หวังว่านักเรียนจะเข้าใจเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กอกา แม่กง และแม่กนมากขึ้น แต่ถ้ายังไม่เข้าใจนะคะ คุณครูจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ มาตราตัวสะกดคือ พยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลังคำหรือพยางค์ มาตราแม่กอกาคือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด เช่น มา เสือ มาตราแม่กง และมาตราแม่กน มาตราตัวสะกดแบ่งเป็น มาตราตัวสะกดตรงมาตรา และมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรา มาตราตัวสะกดที่ตรงมาตราได้แก่แม่กอกาและแม่กง และมาตราที่ไม่ตรงมาตราตัวสะกดคือแม่กน แม่กอกาเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด เช่น แม่ กำ ไก่ ใน ไข่ เป็นต้น แม่กง คำที่มีงองูเป็นตัวสะกด เช่น เลี้ยง ลิง น่อง กางเกง และมาตราที่ไม่ตรงมาตราก็คือแม่กนนะคะ แม่กนคือคำที่มีนอเป็นตัวสะกด เช่น นาน กิน ปีน อื่น เขียน นอกจากนี้คำที่มี นอเณร ยอผู้หญิง รอเรือ ลอลิง ลอจุฬาเป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนนอสะกด จัดเป็นคำในแม่กนด้วย เช่น คูณ หาร เณร อนุบาล กำนัน ปลาวาฬ พยาบาล เป็นต้นค่ะ สำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูลิลลี่วิชาภาษาไทยแล้วนะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าคลิปการสอนหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนมาตราตัวสะกดตอนที่ 2 กันต่อเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ